ไอซ์ อภิษฎาทำหัวใจสั่นไหวกับชุดบิกินี่สีเหลืองท่อนบนสดใสท่อนล่างทำไฟลุกร้อนชาเลยทีเดียว เซ็กซี่ไม่มีแผ่วจริงๆ ยกให้เป็นสาวเซ็กซี่หยุดดียืนหนึ่งไปเลยสำหรับนางร้ายคนสวยพ่วงตำแหน่งพิธีกรคนเก่ง ไอซ์ อภิษฎาที่ทุกทริปทะเลเธอไม่เคยแผ่วเรื่องของคอสตูมไม่ว่าจะเป็นวันพีซหรือบิกินี่มาเต็มตลอดสาวๆด้วยกันยังชมเปาะว่าหุ่นของเธอนั้นเป๊ะปังมากๆเรียกว่าไร้ไขมันมันก็ว่าได้เพราะหน้าท้องเธอแบนราบและนวลเนียนจริงๆล่าสุดไอซ์ อภิษฎาขอใช้วันว่างสุดชิไปกับคลื่นลมในทะเลภูเก็ตและทริปนี้ของเธอก็ร้อนแรงแข่งกับแสงแดดเหมือนเดิมเลยจ้าไอซ์มากับชุดบิกินี่สีเหลืองสดใส โชว์เอวบางราวกับกระดาษ A4 สีสันพาให้โลกสดใสบวกกับความเริงร่ายกย้ายส่ายสะโพกอยู่บนเรือบอกเลยว่าสว่างวาบไปหมด อีกภาพที่ทำหัวใจสั่นไหวเพราะท่อนล่างนั้นทำไฟลุกร้อนชาเลยทีเดียวเพราะกางเกงถูกดึงลงมาต่ำจะหลุดไม่หลุดนี่และแซ่บสุดจริงๆเพื่อนๆต่างเข้ามาส่งอีโมติคอนไฟลุกเผ็ดร้อนกันเป็นแถวและสาวแอนอลิชาทนไม่ไหวถึงกับต้องคอมเมนต์แซวว่าน้องๆกางเกงจะหลุดแล้วซึ่งเธอก็ได้ตอบกลับมาว่ายางยืดหมดอายุแม่ แม้นอกจากสวยเซ็กซี่แล้วยังเป็นคนตลกอีกด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้เราแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา